วีตมัจฉโล เป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ไม่ว่าพระไม่ว่าโยม ถ้ามีความตระหนี่ ช่วยเหลือใครไม่ได้หรอก สงเคราะห์คนไม่ได้ แต่ท่านพระครูของเราเนี่ย ท่านปราศจากความตระหนี่ ท่านจึงสงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์โยม สงเคราะห์ลูกบ้านหลานเมือง ที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมา ท่านก็นำมาอบรมมาสั่งสอน มาให้การช่วยเหลือ ถือว่าท่านพระครูเนี่ยมีเพื่อให้ ได้เพื่อแจกแบ่งเพื่อให้คนอื่นสบาย รับภาระธุระทั้งหมดเลย รับเอามาเป็นภาระของตนเอง ช่วยให้ลูกหลานของพวกเราเนี่ยกลับเนื้อกลับตัว เพราะฉะนั้นคำว่าวีตมัจฉระหรือว่าวีตมัจฉโลเนี่ย ถ้าจะแปลเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายๆ ภาษาชาวบ้านก็บอกว่าเห็นแก่ตัว ปราศจากความเห็นแก่ตัว คนที่เห็นแก่ตัวไม่สามารถที่จะช่วยใครได้นะ ไม่ต้องเป็นพระครูก็ได้ ญาติโยมอยู่ที่หมู่บ้านของเรา ขนาดข้างบ้านเดือดร้อนยังไม่ยื่นคอมาดูเลยบางคน เพราะอะไร เพราะความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวกับคำว่าตระหนี่อันเดียวกัน ความหมายอันเดียวกัน แต่พระครูของเราเนี่ยท่านเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง ไม่ได้มีความตระหนี่อยู่ในจิตในใจ คำว่าตระหนี่ ไม่มีความตระหนี่หรือว่าความตระหนี่ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาทรัพย์สินเงินทองเราไปให้อย่างเดียว ช่วยเหลือในคำพูด แนะนำเขา อบรมเขา ไปช่วยภาระที่เขากำลังมีการมีงาน เอาแรงกายไปช่วย ก็ถือได้ว่ามีน้ำใจเลย มันจะตรงกันข้ามทันทีกับการแล้งน้ำใจหรือเห็นแก่ตัว เนี่ย ท่านพระครูเราเป็นอย่างนั้น คำว่าเป็นอย่างนั้นก็คือเป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจ ไม่ได้แล้งน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูล ในวัดของเราก็บริหารวัดให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีญาติโยมลำบากมาก็ช่วยเหลือตามอัตภาพที่พระจะทำได้ งานคณะสงฆ์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในตำบลก็ตาม ในอำเภอก็ตาม หรือทั้งจังหวัดก็ตาม ท่านก็เสียสละไปช่วยเหลืออย่างเป็นประจำ นี่แหละคือคุณสมบัติของท่านพระครูประการที่สี่